สวัสดีค่ะทุกคน Sayrung ใจหายค่ะ วันนี้คือวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน 2564 ค่ะ Sayrung อยู่ที่หน้าโรงแรมเดอะบาซ่ารัชดาภิเษกนะคะ หรือว่าสวนลุมไนท์บาซาร์ค่ะ คือ Sayrung อะ <laughs> ตรงนี้จะมีเทพพระราหูทรงครุฑประดิษฐานอยู่ค่ะ ปกติเวลา Sayrung ออกจาก MRT ลาดพร้าวมา Sayrung ก็จะ ยกมือไหว้ทุกวันอ่ะ ปรากฏว่าส่องมาวันนี้เอ้า เทพพระราหูทรงครุฑหนูหาย ก็เลยต้องมาค่ะทุกคน Sayrung ต้องข้ามฟากมา ปกติ Sayrung จะกราบจาก จะพนมมือไหว้จาก สถานีรถไฟฟ้า MRT เวลาเราขึ้นมา แต่วันนี้ส่องมาเอ้า เทวดาประจำตัวหนูหาย โอ้เทพพระราหูทรงครุฑหนูหาย ค่ะทุกคนตอนนี้ Sayrung กำลังพาทุกคน มาที่สวนลุมไนท์บาซาร์เมื่อเช้าหนูยังไหว้อยู่เลยนะคะ เนี่ยเมื่อเช้า Sayrung ยังไหว้อยู่เลย เทพพระราหูทรงครุฑของหนู เมื่อเช้าหนูยังไหว้อยู่เลยอ่ะ หายไปไหนแล้ว ทุกคนนี่ทางเข้าสวนลุมไนท์บาซาร์ค่ะ เทพพระราหูทรงครุฑหนูหาย พี่เทพพระราหูทรงครุฑไปไหนแล้วอ่ะ
ไปวัดเจ้าอามครับผม
อ๋อเพราะว่าเมื่อเช้าหนูยังไหว้อยู่เลยหนูก็ว่าหายไปไหนวะ
เขาเอาไปวัดเจ้าอามครับผม
เพิ่งมาขนไปวันนี้ใช่ไหม
เมื่อวานก่อนแล้วครับผม
เมื่อวานแล้วเมื่อเช้าหนูส่องหนูว่าหนูเห็น
เมื่อเช้าไม่มีครับไป2 วันแล้วครับ
โอ้ตายแล้วหนูว่าหนูส่องอ๋อมาเอาไปตั้งแต่เสาร์อาทิตย์แล้วใช่ไหมคะแล้วเขาจะมาเอามาคืนไหมคะ
ครับผม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมเพราะว่าอาจารย์รักให้ไปที่วัดก่อนครับ
อ๋ออาจารย์รักเขาให้ไปที่วัดเจ้าอามใช่ไหมคะอ๋อโอเคค่ะ
ครับผม
ได้คำตอบแล้วค่ะ อาจารย์หมอลักษณ์ราชสีห์ค่ะ ท่านให้มา ย้ายเทพราหูทรงครุฑ ไปที่วัดเจ้าอามค่ะ เราไม่ได้ย้ายแค่เทพราหูทรงครุฑนะรปภ.บอกว่าย้ายไปตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ได้2 วันแล้ว เมื่อเช้า Sayrung ก็พนมมือไหว้อ่ะ คือ อาจารย์หมอลักษณ์เขาให้มาย้ายค่ะ สาธุเจ้าค่ะ สาธุตอนนี้ที่ประดิษฐานอยู่หน้าโรงแรมเดอะไนท์บาซ่าเหลือเพียงแต่องค์พระศิวะนาฏราชนะคะ ปกติจะมีเทพพระราหูทรงครุฑอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเทพ พระนารายณ์ทรงครุฑประทับราหูนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะมีพระนารายณ์ทรงครุฑประทับราหู นี่ค่ะอยู่ตรงนี้ องค์หายไปแล้วค่ะ แล้วก็จะมี อันนี้คือพระศิวะนาฏราชนะคะ ยังไม่ไปยังอยู่ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะมีพระพรหมนะคะพระพรหมตรงนี้ก็หายไปค่ะ เหลือแต่พระศิวะนาฏราชประดิษฐานอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เหลือพระศิวะนาฏราชประดิษฐานอยู่ตรงนี้องค์เดียวนอกนั้นย้ายไปที่วัดเจ้าอาม Sayrung ถามพี่รปภ.เขาบอกว่า อาจารย์หมอรักเขาให้มาย้ายไปที่วัดเจ้าอามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าด้านฝั่งศิวาลัยเหลือองค์ไหนบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งศิวาลัยก็จะมีในส่วนของ จะมีในส่วนของ กรมหลวงชุมพรนะคะ แล้วก็ มี พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็มีพระพรหมค่ะ แล้วก็มี พระนารายณ์ทรงครุฑประทับราหู แล้วก็มีในหลวงรัชกาลที่5ฝั่งศิวาลัยสถานนี้ยังอยู่ครบทุกองค์นะคะ โอเค สาธุข้าพเจ้านางสาว Sayrung Kingtong มากราบสักการะบูชาและแจ้งข่าวพ่อหลวงรัชกาลที่5เจ้าขา ลูกสอบผ่านตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน ของสถาบันวิจัยพัฒนาและสาธิตศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธองครักษ์ เป็นโอกาสที่ลูกจะได้ไปทำงานนครนายกแล้ว มีผู้สอบผ่านทั้งหมด 18 คน ขอช่วยเมตตาช่วยลูกด้วยเถิด ขอให้ลูกสอบสัมภาษณ์ได้เป็นผู้ได้รับคัดเลือกลำดับที่1ด้วยเถิดสาธุ ช่วยลูกด้วยเถิดนะคะ สาธุ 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 เทพนารายณ์ทรงครุฑประทับราหูเจ้าขา หนูสอบผ่านแล้ว ตำแหน่งที่หนูไปสมัครมาล่าสุดคือนักวิเคราะห์นโยบายและแผนของสถาบันวิจัยพัฒนาและสาธิตศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธองครักษ์ค่ะ มีผู้สอบผ่านทั้งหมด 18 คน ขอบารมีพระนารายณ์ทรงครุฑประทับราหู ได้โปรดเมตตาช่วยอำนวยอวยพรให้ลูกเป็นผู้สอบผ่านลำดับที่1ในการสอบสัมภาษณ์วันพุธที่ 16 มิถุนายนนี้ด้วยเถิด และขอให้ลูกถูกรางวัลที่1ต้นเงินสลากออมสินที่ลูกได้ปลูกไว้ดีแล้ว ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ด้วยเถิด สาธุ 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 ขอให้ลูกขายคอนโดได้ประสบความสำเร็จ ขอให้อาจารย์หน่องหรือว่าน้องเนย หรือว่าเฮียเจงเจ้าพิงของน้องเนยช่วยอนุเคราะห์ซื้อคอนโดต่อจากหนูด้วยนะคะ สาธุ พระพรหมเจ้าขา วันที่ 16 นี้ 16 มิถุนายน 2564 เป็นวันที่ต้นเงินสลากออมสินจะออกดอกออกผล เป็นวันที่หนูจะสอบสัมภาษณ์ ไปทำงานที่นครนายก และก็คอนโดไมอามี่บางปูบีชฟรอนต์คอนโด ขอพระพรหมอำนวยอวยพร ให้ทั้งสามประการนี้สมประสงค์ดังมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการของลูกด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุ ขอพระพรหมเมตตาอำนวยอวยพร ให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่งต้นเงินสลากออมสินที่ลูกได้ปลูกไว้ดีแล้ว ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ด้วยเถิด ขอให้อาจารย์หน่องหรือน้องเนยและเฮียปิง ช่วยอนุเคราะห์ในการเป็นเจ้าของคอนโดต่อจากหนูด้วยเถิด และขอให้หนูได้สัมมาอาชีพได้ทำงานกับสถาบันวิจัย พัฒนาและสาธิตการศึกษาของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์นครนายกด้วยเถิดสาธุ ขอได้โปรดเมตตาอำนวยอวยพร ให้พรทั้งสามประการนี้ที่ลูกได้ขอ ให้ประสบผลสำเร็จดังมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเถิดสาธุสาธุ ขอพระพรหมเทพพระนารายณ์ทรงครุฑประทับราหูในหลวงรัชกาลที่ 5 พระพิฆเนศและกรมหลวงชุมพรได้โปรดเมตตาอำนวยอวยพรช่วยลูกด้วยเถิด และขอบารมีพระศิวะนาฏราช ได้โปรดเมตตาอำนวยอวยพรให้ลูกได้สมประสงค์ดังมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเถิด ขอเมตบารมีของเทพพระราหูทรงครุฑเทวดาประจำตัวประจำตนของลูกได้โปรดอำนวยอวยพรให้สมประสงค์ดังมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเถิด สาธุช่วยลูกด้วยเถิดช่วยลูกด้วยเถิดช่วยลูกด้วยเถิดพรทั้งสามประการสามข้อลูกขอพรขอได้โปรดเมตตาอำนวยอวยพรให้ทั้งสามข้อที่ลูกขอนั้นสมประสงค์ดังมุ่งมั่นปรารถนา ให้ลูกได้ไปทำงานสัปปายะที่นครนายก ให้ลูกได้มีทุนทรัพย์ปัจจัย ไปทำโฮมสเตย์สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมี และให้ลูกสามารถขายคอนโดได้ประสบความสำเร็จด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุช่วยลูกด้วยเถิด ช่วยลูกด้วยเถิด บุญใดกุศลใดที่ลูกได้กระทำบำเพ็ญไว้ดีแล้วขอน้อมให้ ยกให้ ขอพระพรหมพระพิฆเนศพระนารายณ์ทรงครุฑประทับราหูในหลวงรัชกาลที่ 5 และกรมหลวงชุมพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกนี้ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระศิวะนาฏราช พระราหูทรงครุฑได้โปรดเมตตาช่วยลูกด้วยเถิดสาธุสาธุมุทามิ ลูกกลับบ้านก่อนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุมุทามิ ขอบคุณมากค่ะ พระพิฆเนศเจ้าขาช่วยลูกด้วยเถิด